สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสาม นาที สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มหาวิทยาลัยรามคำแหงเขตบางกะปิ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นวันแรกในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาต่างๆ รวมถึงปริญญานิติศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่นายตำรวจชุดปฏิบัติการเก็บกู้ระเบิดและทำลายระเบิดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน สิบหก ราย พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆ ในระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรี ทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายรวม หกพันเก้าร้อยสี่ คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางแก่บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษามีความว่า ความเจริญก้าวหน้าของชาติบ้านเมืองนั้นเกิดขึ้นได้ด้วยอาศัยความรู้เป็นรากฐานสำคัญ ที่ว่าเป็นรากฐานก็เพราะความรู้เป็นปัจจัยหรืออุปกรณ์ขั้นพื้นฐานที่สุดที่คนเราจะนำไปใช้สำหรับปฏิบัติงานและแก้ไขปัญหาข้อขัดข้องต่างๆ ตลอดจนปรับปรุงพัฒนางานให้ดีขึ้นเจริญขึ้นอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้ทุกประเทศจึงจำเป็นต้องมีผู้ทรงความรู้ที่จะมาเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์ความก้าวหน้ามั่นคง บัณฑิตทั้งหลายสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาแล้วย่อมจะมีความรู้ในสาขาวิชาที่ได้ศึกษามาเป็นอย่างดีและเชื่อว่าแต่ละคนก็มีความตั้งใจที่จะทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองอยู่เต็มเปี่ยมจึงขอให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันให้พรักพร้อมที่จะนำความรู้ที่มีอยู่มาปฏิบัติใช้ให้ประสานสอดคล้องกันเพื่อให้งานทุกอย่างทุกด้านทุกสาขาของบ้านเมืองดำเนินรุดหน้าไปด้วยความราบรื่นและบังเกิดผลเป็นประโยชน์อันยั่งยืนแท้จริง ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งมีวาระการประชุมสำคัญอาทิความพร้อมการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ สิบเอ็ด และความพร้อมการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเคมีโอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ สี่สิบเก้า การเตรียมการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศโอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ สิบสอง ที่ไทยเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมถึงการรายงานในรอบปีที่ผ่านมา ทั้งนี้มูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาหรือสอวน ได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พระราชทานเงินส่วนพระองค์ในการจัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทั่วประเทศที่มีความสามารถทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์มีโอกาสได้รับการพัฒนาศักยภาพตามความถนัดทั้งด้านทฤษฎีและทักษะทั้งมีความพร้อมที่จะเข้ารับการคัดเลือกไปแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศตลอดจนเพื่อช่วยพัฒนาการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และคอมพิวเตอร์ระดับโรงเรียนของไทยให้เทียบเท่ามาตรฐานสากล
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสยามประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขตคลองเตยในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสยามประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยปีนี้สภามหาวิทยาลัยสยามมีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ด้านการท่องเที่ยวแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจากการเสด็จพระราชดำเนินไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆทั้งในและต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการศึกษา โอกาสนี้ได้ประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาทั้งในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวน สามพันหกสิบหก คนพร้อมกับประทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวต่อการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานความว่า ท่านทั้งหลายต่างได้รับปริญญาบัตรอันแสดงถึงความสำเร็จการศึกษาวิชาการขั้นสูงจากมหาวิทยาลัยแล้วถือเป็นผู้มีเกียรติภูมิที่น่าชื่นชมยินดี การเป็นผู้มีเกียรติภูมินั้นไม่ได้หมายเพียงเป็นผู้มีวิชาความรู้เท่านั้นหากยังรวมถึงเป็นผู้มีจิตสำนึกและตัวตนโดยคิดทำพูดแต่สิ่งที่ถูกที่ควรและเป็นประโยชน์สร้างสรรค์บุคคลที่ปฏิบัติตนได้เช่นนั้นย่อมเป็นผู้ได้รับเกียรติการยกย่องเป็นที่น่าเชื่อถือไว้วางใจของบุคคลทั่วไปฝึกฝนอบรมตนพัฒนาความรู้ความสามารถให้ก้าวหน้าบังเกิดผลสำเร็จความรุ่งเรืองแก่ตนสังคมตลอดถึงประเทศชาติต่อไป
องคมนตรีเชิญอุปกรณ์การเรียนและเครื่องเขียนพระราชทานมอบแก่โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดนครปฐม วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเชิญอุปกรณ์การเรียนและเครื่องเขียนพระราชทานไปมอบแก่โรงเรียนวัดตุ๊กตาอำเภอนครชัยศรีโรงเรียนบ้านไร่ต้นสำโรงโรงเรียนวัดวังเย็นและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลวังเย็นอำเภอเมืองนครปฐมจำนวนหกร้อยเก้าสิบเอ็ดคนณหอประชุมโรงเรียนวัดวังเย็นซึ่งโรงเรียนเหล่านี้ได้น้อมนำพระราโชบายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ในการเรียนการสอนในเรื่องของความมีวินัยความรับผิดชอบต่อหน้าที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นคนดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองเป็นต้น ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชหฤทัยในด้านการศึกษาของเยาวชนโดยเฉพาะนักเรียนระดับประถมศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลชุมชนให้ได้รับการศึกษาที่ดีมีอุปกรณ์การเรียนที่เพียงพอในการใช้ศึกษาหาความรู้เพื่อส่งเสริมให้คุณภาพการศึกษาของเยาวชนดีขึ้นอันจะส่งผลให้ระดับการศึกษาและคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศพัฒนาดีขึ้น โอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่นักเรียนผู้ปกครองและบุคลากรทางการศึกษาแก่โรงเรียนดังกล่าวด้วยยังความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณแก่นักเรียนครูและผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่ง
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราโชบายให้ทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ทำกิจกรรมช่วยเหลือประชาชนโดยขุดลอกคลองต่างๆเพื่อช่วยระบายน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝน วันนี้ทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์และกำลังพลทหารจากหน่วยเฉพาะกิจ เก้าศูนย์สี่ กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์รับสนองพระราโชบายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยร่วมกับกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์และเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตหลักสี่ตลอดจนประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ได้ช่วยกันขุดลอกคลองเก็บผักตบชวาหญ้ารวมทั้งขยะสิ่งปฏิกูลต่างๆบริเวณคลองหนองงูเห่าชุมชนหนองงูเห่าซอยวิภาวดีหกสิบสี่แขวงทุ่งสองห้องเป็นระยะทางห้าร้อยเมตรเพื่อเป็นทางช่วยระบายน้ำให้คล่องขึ้นเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนื่องจากบริเวณดังกล่าวคลองตื้นเขินถูกปิดกั้นทางระบายน้ำจากผักตบชวารวมทั้งเศษขยะต่างๆจำนวนมากเป็นสาเหตุให้น้ำไหลไม่สะดวกเมื่อฝนตกหนักทำให้น้ำขังเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่รวมทั้งที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงได้รับความเดือดร้อน นอกจากนี้ยังได้ไปขุดลอกคลองกระเฉดหมู่บ้านบัวหลวงซอยรามอินทรา สิบเก้า เขตบางเขนซึ่งเป็นคลองที่มีผักตบชวาและหญ้าขึ้นรกมากถ้าฝนตกหนักจะทำให้น้ำเอ่อล้นและไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่รวมทั้งยังได้ตัดหญ้าและกิ่งไม้บริเวณริมคลองเพื่อช่วยป้องกันและบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนนี้เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในแต่ละชุมชนตามพระราโชบาย
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณเจตรัตนตั้งตระกูล และดิฉันวีรินทิรานาทองบอจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ